เจอกระแสข่าวเมาท์ไม่จบจริงๆสำหรับกรณีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมของพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า และพี่ปูผู้จัดการส่วนตัว ล่าสุดหนุ่มมิกขอเคลียร์ชัดๆถึงกระแสข่าวนี้อีกครั้งว่า ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้เยอะเมื่อถูกถามก็ยินดีตอบแต่มองว่าตอบบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องดีอะไรพูดไปก็มีทั้งคนที่เข้าใจและยังไม่เข้าใจอยู่ดีให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งเองดีกว่าและเรื่องนี้เราเป็นดาราเราเข้าใจแต่อยากให้คนอื่นให้เกียรติผู้จัดการเราเพราะเขาไม่ได้ยืนในจุดนี้ยืนยันว่าข่าวที่ออกมาไม่ใช่ความจริงทุกครั้งที่พูดมีความชัดเจนตลอดส่วนที่ถูกจับจิ้นกับนางเอกทั้งเปรี้ยวทัศนียาและฐิสาวริฎฐิสาหนุ่มมิกยอมรับในความที่มีเคมีสาธารณะเข้ากันได้กับทุกคนความจิ้นที่ถูกจับคู่ก็น่าจะเป็นผลดีกับละครอีกด้วย